สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ ลงคลิปเก็บดอกกระเจียวขาวนะคะมื้อนี้สิพามาเก็บดอกกระเจียวแดง กระเจียวขาวที่เก็บเมื่อวานนี้ที่ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นกระเจียวป่า แต่เราเอามาปลูกเอง มื้อนี้ เฮาสิมาเบิ่งกระเจียว กระเจียว หวาน กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้ก็เอามาปลูกเองคือกันค่ะ กระเจียวป่ามันสิออกดอกแต่ช่วงที่ฝนตกใหม่ๆเนาะค่ะ แต่ว่ากระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยมันจะออกดอกตลอดปี อันนี้เป็นแปลงที่เห็นนะคะ เป็นแปลงที่เราคุมฟางเรียบร้อยแล้ว เราสิปลูกไปตามแปลงนี่ค่ะ สิปลูกที่นี่เราปลูกแต่ปีกายนี่ ปีกายนี่เพราะมันพอถึงหน้าแล้ง ใบมันก็แห้งแล้วค่ะ มันสิลงหัว พอถึงยามฝนเราก็เอาฟางมาคุม เพื่อรอให้มันขึ้น อ่า แตกหน่อขึ้นใหม่ แต่ปีนี้ปีที่สองค่ะ ที่ครัวมุมสบายปลูกนี่เป็นปีที่สอง มันก็เริ่มแตกหน่อขึ้นแล้วค่ะ เป็นบางต้นค่ะ เป็นบางกอที่มันแตกหน่อขึ้นนี่ส่วนมากสิขึ้นนำต้นไม้ค่ะ คือแบบว่าครัวมุมสบายสิปลูก สิปลูกกระเจียวเป็นแปลงแล้วตามแปลงครัวมุมสบายสิเอาต้น เอ่อ พวกไม้ผลมาลงค่ะ มาลงซับวางแล้วก็ซับวางนำแปลงกระเจียว เพื่อว่า ช่วงที่ไม้ผลยังบ่ได้ผล ครัวมุมสบายก็สิได้เก็บกระเจียวขายไปพลางๆก่อนนะคะเนาะ ช่วงนี้ ฝนยังบ่ลงคักค่ะ แถวนี้แล้งคัก เฮาก็เลย รดน้ำ รด เฮารดน้ำตั้งแต่นำต้นไม้ ต้น อ่า ไม้ผลของเฮาที่รดน้ำไว้ ในกอที่ กอที่เฮารดน้ำไว้ แบบนี้ค่ะ กอแบบนี้ มันก็สิขึ้นกระเจียวมันได้น้ำ มันก็สิขึ้นก่อนค่ะ แต่หม่องที่บ่มีรดน้ำ บ่ได้รดน้ำนะคะ ในแปลง ในระหว่างแปลง มันก็สิยังบ่ขึ้น ทีนี้พอมันขึ้นปั๊บปีนี้ มันก็สิขึ้นดอกก่อนค่ะ กระเจียว นะคะ แบบนี้ ดอกกระเจียวมันก็สิขึ้นก่อน มันก็สิมีหน่อขึ้นแล้วก็มีดอกขึ้นมานำ เนี่ยค่ะ มันเริ่มขึ้น นี่ค่ะ นี่ อันนี้มื้ออื่นยังสิพอเก็บค่ะ แต่แบบนี้ มันก็สิพอเก็บแล้ว เฮาสิมานำ เฮาสิมาเก็บแบบนี้แหละค่ะมื้อนี้ เฮาสิเก็บตามแปลงกระเจียวไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ ดึงเลยค่ะ ขอโทษหลายๆด้วยค่ะ ส่วนตาบ่ค่อยเบิ่งกล้อง สิเบิ่งตั้งแต่ นี่ค่ะ สิดอกบ่ใหญ่ค่ะ เห็นเขาพาเอิ้นดอกดินเนาะค่ะ สิดอกยังบ่ใหญ่ มันบ่คือดอกที่ขึ้นมาระหว่าง ไอ้ กับหน่อกับ ต้นเหงามัน อันนั้นต้องอีกจักสองสามเดือนค่ะ มันยังสิขึ้น อันนี้เขาก็เก็บดอกนั่นไปก่อน เดี๋ยวเขาเก็บไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต้องย่างเลาะไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ เลาะหา นี่ค่ะดอกนึง นี่ค่ะ ดึงเลยค่ะ นี่ ดอกนี้มื้ออื่นยังสิพอดีเก็บค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ทั้งนี้มีสองดอกค่ะ นี่มีดอกนี่ แล้วก็ดอกนั่น ไปเก็บดอกนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ อันนี้ต้องใส่ ต้องใส่ตีนซอย <laughs> ต้องใส่ เหยียบไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเงามันสิขึ้นค่ะ เงามันสิขึ้นเบิดเลย ถ้าเราบ่เหยียบไว้ เราต้องเหยียบเงามันไว้ค่ะ เพื่อบ่ให้มันขึ้นมาเบิด มาพ่นอีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึง ข้างพ่นอีกดอกนึง เดี๋ยวไปเก็บนะคะ ดอกน้อยน้อย นี่ค่ะ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง ทางนี้สองดอก แต่ว่ามันดอกน้อยค่ะนี่ ดอกนิดเดียว อีกดอก เป็นตาเอาอยู่บ่ดอกนี่คือน้อยแท้ แต่ว่าถ้ามื้ออื่นกะสิบานโพดค่ะ เอาโลด โอ้ยหลุดขึ้นมาเบิดเหงาเลยค่ะ เลาะเลาะเลาะ เลาะหาว่าทางนี้อีกสองดอกค่ะ เห็นไหมคะทางนี้สองดอก นี่ค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ เหยียบเหยียบเหงามันไว้ค่ะข้าสันย่ามดึง มันสิขึ้นมาเบิดทั้งเหงาทั้งหัวเลยค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง ดอกนี้สูง นี่ค่ะ เลาะไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ มื้ออื่นพอแหละค่ะจังสิพอเก็บ ดอกนี้อยู่ใต้ต้นมะฮุง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันมีสามดอก อันนี้ก็เก็บได้มื้ออื่นค่ะ ดอกนี้ขึ้นสูงเลยค่ะ ดอกนี้ อุ้ย อุ้ยเสียดายก้านมัน ก้านมันแซ่บเด้อค่ะ ก้านมันหวาน แบบนี้เสียดายขนาดเลย ขึ้นบ่เบิด ได้นิดเดียว อันนี้สองดอกค่ะ นี่ ได้อย่างยาวเลยค่ะ อ่อนๆค่ะ กินได้เบิดเลยนี่ กินได้เบิดก้านเบิดลำ นี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่ค่ะ หาต่อค่ะ อีกดอกหนึ่ง มันยังออกบ่หลายค่ะ ถ้า ถ้ารอให้ฝนลงอีกจักหน่อย ฝนแรงเป็นตาหน่ายค่ะ แรงเป็น แบบโอ้ย บ่ตกเลย มีแต่ข่าวเบิ่งข่าวยามใดก็ตกอยู่พูน อยู่ทั้งศรีสะเกษทั้งยโสธร ทั้งบึงกาฬนี่บ่ตกเลยค่ะ ถ้ามันออกมันก็สิออก หม้องที่เฮารดน้ำไว้เนาะค่ะ ย่างต่อย่างต่อ หาต่อไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย เฮารดน้ำไว้ คือจั่งแบบนี้ อันนี้ มื้ออื่นนี่ค่ะพอเก็บนี่ หาอีกค่ะ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งค่ะ อยู่ใต้ต้นมะเขียบ มะเขียบนี่ปลูกปีกายนี่ได้อค่ะ เป็นหมากแล้ว ลองเก็บหมากมันไว้เบิ่ง ว่ามันสิเป็นมะเขียบหนังหรือมะเขียบฝ้าย เอาต้นจากไอ้นั่นมาปลูกค่ะ นี่ดอกนี้ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ อย่างยาวเลย นี่ค่ะเบิ่งมัน เบิ่งมันโผล่ขึ้นดินโผล่จากดินขึ้นมานั่น นี่ดอก ทางนี้ก็มีค่ะ นี่ ทางนี้ก็มี มันกำลังขึ้นค่ะ ถ้าฝนลงมาใส่อีกนี่โอ้ยสิ มันสิงามมันสิขึ้นหลาย เก็บบ่หวาดบ่ไหวพุ่นแหละค่ะ ดอกนี้คันบ่เก็บมื้ออื่นมันสิอันบานโพดเนาะค่ะเก็บโลด นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งค่ะอยู่หั่น นี่ แต่ดอกนี้มื้ออื่นยังเป็นตาเอา ยังสิพอเอา มื้ออื่นยังสิมาเก็บ สองดอกนี้ก่อนค่ะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บเลยค่ะ นี่ มันกำลังขึ้น อันนี้ยังบ่เป็นดอกค่ะ แต่ตัวนี้เป็นแล้ว นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ ทางนี้อีกค่ะ อันนี้มืออื่นยังสิเป็นตะเก็บพอดีเก็บอันนี้เก็บมือนี้ค่ะ ดอกหนึ่ง ได้สี่ดอกค่ะมองนี่ เบิ่งสองดอกนี่ ฟางคุมหัวเพิ่นไว้อยู่อ่ะเพิ่นขึ้นงูหัวขึ้นบ่ได้ นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้ทางคนดอกนึงค่ะ หืม ยับต่อกันไปหันเด้ สามดอกค่ะอยู่นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อันนี้อยู่ใต้ต้นมะยงชิดค่ะ หดน้ำมันประจำ มันก็เลยซุ่ม ซุ่มมันก็เลยออกดอกก่อน ก้านยาวค่ะ กินได้เบิดค่ะอ่อนค่ะนี่ หวานพร้อม ดอกนึง นี่ดอกหนึ่ง อย่างยาวเลยค่ะ ค่ะทั้งนี้อีกสองดอก ดึงต้องเอาก้านมันให้มันเบิดให้มันได้ก้านมันเบิดค่ะ เพราะว่าเนี่ยอย่างงามเลยค่ะ นี่ เพราะว่า ก้านมันนี่แซ่บค่ะก้านมันหวาน อืมอย่างยาวเลยค่ะ ได้หลายเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้หลายแบบนี้มื้อนี้ เก็บต่อค่ะเก็บต่ออยู่นี่สองดอกค่ะ นี่สองดอก อย่างงามเลยค่ะ ดอกนี้มื้ออื่น จังสีพอเก็บ เอาไว้ซะก่อนค่ะมื้ออื่นยังเก็บเพิ่น ทางนี้มีสองดอกค่ะ อันนี้สองดอก แล้วก็ทางนั้นอีกดอกหนึ่ง แล้วดอกนี้ดอกใหญ่ค่ะ อืมอย่างงามเลยค่ะ อันนี้ดอกน้อย งามค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกมองนี้ มองนี่ก็จะเป็นดอกค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นดอก แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อพอแหละค่ะ ทางนี้อีกค่ะ ดอกสองดอกโอ้ยยังเป็นดอกนิดดอกน้อย แต่ก็เอาค่ะมื้ออื่นมันสิแก่โพด ทิ่มไว้กับบานซื่อๆค่ะบานทิ่ม มีประโยชน์ ลวกกินกับแจ่วดีกว่า แซ่บดี ทางนี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เก็บเลยค่ะ มื้ออื่นย่ามันบานโพด นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เอ้ยเมื่อวานนี่บ่เห็นเพิ่นดินี่ข้าวสันบ่บานจังซี่ค่ะ อันนี้แบบนี้ถือว่าบานแล้วค่ะ แต่ก็กินได้อยู่ เก็บคือเก่า นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เหลือเบิ่งไกลๆนี่ค่ะ แปลงกระเจียวของ ครัวมุมสบาย แล้วเก็บต่อค่ะ ดอกนี่เฟื่องคุ้มหัวเพิ่นอยู่ นี่ อันนี้ก็ถือว่าบานแล้วค่ะบานคักแล้ว แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่ค่ะ พอกินได้อยู่ยังอ่อนอยู่ค่ะก้านก็ยังอ่อน พุ่นอีกดอกนึงค่ะ ค่ะสิให้พอดีนี่ดอกซ้ำนี้พอดีเลยค่ะ อ่อนกินได้เบิดเลยนี่ นี่ค่ะ กินได้เบิด ทั้งก้านทั้งดอก โอ้ยอย่างยาวเลยค่ะดอกนี่ งามขนาดเลย หาเบิดครบทั่วแล้วค่ะ ถือว่าได้หลายอยู่มื้อนี้หลายเติบอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้า มาเก็บใหม่เนาะค่ะ มื้ออื่นก็สิได้หลายอยู่ค่ะมื้อนี้ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ น่าสิห้าสิบหกสิบดอกอยู่ค่ะ แล้วมื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่รับชม คลิปของครัวมุมสบายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ